การรับใช้พระเจ้าที่ดีและเกิดผล สวัสดีครับ สวัสดีในวันนี้ในตอนเช้าวันใหม่นี้ เราจะมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในฟีเลโมนบทที่หนึ่งข้อที่ห้า ในหัวข้อที่บอกว่ารับใช้ด้วยความรักแบบฟีเลโมน เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
เพราะข้าพเจ้าได้ยินเรื่องความรักและความเชื่อของท่าน ที่มีต่อพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า และต่อธรรมิกชนทุกคน
พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ วันนี้เรามาพูดถึงจดหมายฝากของอาจารย์เปาโลที่ไปถึงฟีเลโมน นะครับ อาจารย์เปาโล บอกว่าฟีเลโมเป็นผู้ร่วมงานที่น่ารัก และอาจารย์เปาโลขอบคุณพระเจ้าเสมอเมื่ออาจารย์เปาโลได้คิดถึง และได้คิดถึงในคำอธิษฐานเผื่อของฟีเลโม เมื่อข้าพเจ้าได้ยินถึงความรัก และความเชื่อของท่านนะครับ ที่มีต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าและธรรมิกชน และข้าพเจ้าขอให้ท่านที่ร่วมด้วยกัน จงเพิ่มพูนความรู้ในการดี ทั้งปวงของพวกเรา ซึ่งมีในพระเยซูคริสต์ น้องเอ๋ยความรักของของท่านทำให้เรามีความยินดี และเป็นสุขอย่างยิ่งจิตใจของธรรมิกชน จน แช่มชื่นขึ้นเพราะท่าน พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์วันนี้ อาจารย์เปาโลได้พูดว่า สำแดงความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยการดำเนินชีวิตด้วยความรักของพระเจ้า และการปฏิบัติรับใช้พระองค์ เราต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ครับว่า สถานภาพของฟีเลโมนนะครับ เราจะต้องเข้าใจว่า ทำไมเปาโลถึงพูดเช่นนั้น ฟีเลโมมีฐานะที่ร่ำรวย มีทาสบริวาร ซึ่งตามกฎหมายโรมและธรรมเนียม ปฏิบัติถือว่าเป็นทาสก็เป็นทรัพย์สมบัติของนาย สามารถขายแลกเปลี่ยนและทำอะไรอะไรก็ได้ตามใจเจ้านาย นะครับ ในสายตาของคนเป็นทาสแล้ว เจ้านายคือบุคคลที่น่ากลัว นะครับการรับใช้การกลับใจ เป็นคริสเตียนของฟีเลโมเนี่ยนะครับและการดำเนินชีวิตด้วยความรักของพระเยซูคริสต์เป็นเรื่องที่ สวนกระแสอย่างมากในเวลานั้น แต่มันกลับเป็นผลดีอย่างยิ่งต่อคริสตจักรของพระเจ้า การดำเนินชีวิตด้วยความรักนะครับของฟีเลโมเนี่ยทำให้จิตใจของธรรมิกชนเนี่ยแช่มชื่น และมีความยินดี เปาโลบอกว่าการดำเนินชีวิตด้วยความรักคือการปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ เพราะพระเจ้ามีน้ำพระทัยต่อลูกของพระองค์ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือเป็นทาสก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างหรือจะเป็นเจ้านายก็ตาม การดำเนินชีวิตด้วยความรักจงดำเนินชีวิตในความรักเหมือนอย่างที่พระคริสต์ทรงรักเราทุกๆคน และทรงประทานพระองค์เองเพื่อเราทุกคนเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นการถวายเกียรติและเป็นเครื่องบูชาอันโปรดปรานขององค์พระผู้เป็นเจ้าในเอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่สองได้กล่าวไว้แบบนี้ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ใน พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่สิบสามข้อที่แปดถึงสิบ ได้พูดไว้ว่าอย่างน่าสนใจแบบนี้บอกว่า อย่าเป็นหนี้อะไรใคร นอกจากความรักที่มีต่อกันและกัน เพราะว่าผู้ที่รักเพื่อนบ้านก็จะปฏิบัติตาม กฎ ธรรมบัญญัติครบถ้วนแล้ว การดำเนินชีวิตด้วยความรักคือการปฏิบัติ ธรรมบัญญัติของพระเจ้าอย่างครบถ้วน พี่น้องครับ หากว่าเราดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้า หรือดำเนินชีวิตตามที่พระเจ้าธรรมบัญญัติของพระองค์ นั่นก็คือ รักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจ และรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง หากว่าเราเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็ได้ดำเนินชีวิตอย่างที่พระเจ้าทรงพระทัย ดังนั้นความรักจะทำให้เราปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่าง น้อยก็คือการให้เกียรติคนอื่น อย่างเห็นคุณค่า ความรักทำให้เรามีจิตใจเมตตากรุณาต่อคนอื่นเห็นอกเห็นใจให้อภัยและรับใช้ซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีธรรมบัญญัติอยู่ในใจ หรือการที่เราทำตามธรรมบัญญัติของพระเจ้านั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ดังนั้นเมื่อเราดำเนินชีวิตในความรักของพระเยซูคริสต์คือให้ความรักไหลผ่านตัวเรา ให้ความรักของพระเจ้าไหลผ่านตัวเราไปสู่คนอื่นผู้เชื่ออื่นให้คนอื่นเห็นถึงความรักและพระเมตตาของพระเจ้า เรากำลังปฏิบัติรับใช้พระเจ้าครับโดยการหนุนใจ ชูใจชูกำลัง ของพี่น้องคริสเตียนทุกๆคน ทำให้เราเข้มแข็งเติบโตขึ้นในความเชื่อ ในขณะเดียวกันนะครับเมื่อเราดำเนินชีวิตด้วยความรักของพระเยซูคริสต์แล้ว ต่อให้คนอื่นปฏิเสธพระเยซูคริสต์จึงบอกว่าท่านทั้งหลายเหมือนอย่างตะเกียงที่ส่องแสง แก่คนทั้งปวงเพื่อว่าอะไรครับเพื่อว่าเขาจะได้เห็นถึงความสว่าง ของท่านนั้นเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในฟ้าสวรรค์ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ วันนี้ คุณกำลังปฏิบัติรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าผ่านทางการดำเนินชีวิตโดยความรักของท่านหรือไม่ หรือเราปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเพียงแค่คำพูดบางส่วน หรือเราปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในเฉพาะวันอาทิตย์ แต่สิ่งที่จำเป็นที่สุดคือการที่เราดำเนินชีวิตในความรักของพระเจ้าอย่างให้คุณเห็นถึงความรักของพระเจ้า ถ้าคุณรักเขาคุณจะทำดีกับเขา ถ้าคุณรักเขาคุณจะให้เกียรติเขา ถ้าคุณรักเขาคุณก็จะเป็นที่หนุนจิตชูใจสำหรับเขา ถ้าคุณรักเขาคุณจะอดทนและอดกลั้นเพื่อเขา ให้อภัยเขา รักเขาอย่างจิตใจที่เมตตา และนำเขาเข้าสู่ความรอดของในพระเยซูคริสต์ พี่น้องที่รักครับ วันนี้ขอฝากพระวจนะของพระเจ้าไว้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ ในวันนี้ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา และขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรในชีวิตของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ในวันนี้ที่พระเจ้าทรงโปรดเมตตา พระบิดาผู้เป็นที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายสำแดงความรักของพระองค์ผ่านทางชีวิต และเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงโปรดเห็น แล้วก็ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาสำหรับทุกคนที่ได้เห็นและได้สำแดง ขอให้เขาได้มองถึงพระคุณของพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ในทุกสิ่งอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรนะครับ